ครับ สวัสดีครับเพื่อนๆทุกคน มาพ้อกันมื้อนี้ก็เป็นวันเสาร์เนาะครับเนาะ ทองจันทร์บ่ได้ไปเฮ็ดงาน ก็เลยสิมาถ่ายสวนผักตลาดสด ผักสดหน้าบ้านให้เบิ่งเนาะครับเนาะ ผักปลอดสารพิษ ที่ปลูกไว้ถ้ากินเจ้าของเนาะครับเนาะ นี่ก็ต้นจันทน์ครับผม ไม้ประดับหน้าบ้านข้างบ้านเนาะ นี่ก็เป็นต้นหอมเนาะเพื่อนๆ ต้นหอมกำลังชำใหม่ เพิ่นกำลังติด กำลังแตกแหนงแตกหน่อออกมา หอมผักบัว เฮาสิเฮ็ดไว้ตลอดครับผม บ่ให้มันขาด บ่ให้มันตาย บ่ให้มันอันนี้ ถ้าเพิ่นขึ้นโคน เฮาก็ชำใหม่นะครับ เฮาก็ชำไว้ใหม่ ทางหน้าบ้านทองจันทร์เนาะ มันก็เป็นของผักอีตู่เนาะครับเนาะ อยู่หน้าบ้าน สวนผักตลาดสดหน้าบ้านเนาะครับเนาะ เพื่อนๆ
หัวทำไมจะแตกแล้ว
ด้านในก็มีแต่ผักครับ มีเบิดสู่ผักสู่อันนี้ครับ ผักบัวก็มี ผักอีตู่ก็มี ผักแค ต้นแค มีเบิดสู่ผักครับหน้าบ้าน นี่ก็คือ อาจสิแสงมันสิอันนี้แน่เด้อเพื่อนๆเด้อ เป็นยามเช้า ตะเว็นกำลังขึ้นพอดี พาเพื่อนๆมาเบิ่งสวน สวนเก่าๆนี่แหละครับ แต่ว่าเพิ่นก็ยังดูดีอยู่ <coughs> เพราะว่าเฮาบ่ได้ปล่อยปละละเลย เฮาก็รักษาบำรุง เพื่อให้เพิ่นงอกงามขึ้นมาซุมื้อเนาะครับเนาะ เฮาก็สิเฮ็ดให้เพิ่น ให้เพิ่นได้ กิน ปุ๋ยกิน ฝุ่นเนาะครับเนาะ ส่วนมากเราก็ใส่ตั้งแต่ฝุ่นขี้งัวครับผม แล้วก็น้ำหมักจุลินทรีย์นะครับมาหด ใส่น้ำหมักมาหดแต่ว่า ถ้าเราเอาแต่เคมีมาใส่หลายมันก็ร้อนนะครับดินมันร้อนมันก็เปื่อย ถ้าเราเอาชีวภาพดินเพิ่นก็เย็น มีวิตามินซีหลาย ม้วนผักพริกก็งอกงามครับผมเป็นดอกเป็นหน่วยเป็นผลหลายพอได้กินเนาะครับเนาะ กำลังแตกแหนง แตกหนอขึ้นผักบัวที่ช่ำใหม่ๆเนาะครับเนาะ ถ้าหูกินหูปลูกหูขยายมันก็บ่เบิดครับ หูปลูกหูกินหูขยาย มันก็บ่ตายเบิดครับ นี่ก็เป็นหอมผักบัวครับผม ปลูกไว้ก่อนหน้านี้เนาะครับเนาะ ก็ยังงามอยู่ พอได้กินเนาะลูก พอได้ใส่ได้กินเจ้าของ ที่เฮาเฮ็ดไว้เนาะครับเนาะ นี่ก็เป็นต้นกระเจี๊ยบครับ กระเจี๊ยบกินผักนะครับเนาะ นี่ก็เป็นต้นมะฮุ่งครับปลูกใส่ถุงดำไว้เพิ่นก็งามแล้วครับผม นี่ก็เป็นหอมผักบัวกำลังชำใหม่เนาะ กำลังเฮ็ดใหม่มันก็กำลังแตกแหนงแตก เนาะครับเนาะ นี่ครับ ผักแป้นครับผักแป้นบ้านเฮา ผักแป้นปลูกไว้หลายๆก็ได้คั่นสมเลยครับเพื่อนๆผักแป้น ว่าจะปลูก ไว้แต่กินถ้าอยากเองเจ้าของเนาะ นี่ก็เป็นผักบัวครับซ้ำใส่ถุง ใส่กระถาง ครับ สวนผักหน้าบ้านทองจันทร์เนาะ ปลูกไปกินก็อยากเอง เพื่อซุคนนั่นแหละครับ เพื่อนเพื่อนข้างบ้าน เพิ่นบ่มีกินมาเก็บก็ได้กินนำกันเนาะครับเนาะ นี่ก็เป็นผักไชยาครับ หรือผักคะน้าเม็กซิโกเนาะครับเนาะ ปลูกไว้ข้างฮั้ว ข้างฮั้วข้างบ้านเนาะครับเนาะ
อะโวคาโดเม็กซิโก ตัวนี้มันต้นอะโวคาโดเม็กซิโก
ข้างๆ นี่ก็เป็นหอมสิงไคครับผม
หลังจากตัวนี้มันคือต้นอะโวคาโด ต้นอะโวคาโดที่โตแล้ว
เออ
ที่เอามาปลูกแล้ว เอามาปลูกในดินนี้แล้ว
เออ ฟังเกษตรน้อยเพิ่นเว้าเด้อครับ เพิ่นเว้าเก่งอยู่ เกษตรน้อยเนาะ
ตั้งใจอยากหว่านผัก
นี่ก็เป็นต้นกระถินครับ มีป่น มีแจ่ว มีลาบ เฮาก็ย่างออกมาข้างๆ บ้าน เฮาก็ได้ผักสดๆ ปลอดสาร ไปกินเนาะเพื่อนๆ เนาะ
อยากหว่านผักหน้าตา
หว่านจังหว่าน ตาถ่ายคลิปแล้วก่อน
เออ ไม่หว่านก็ได้ แล้วจะเป็นคนหว่านนะ แล้วจะเป็นคนถ่าย
ครับ กับหอมสิงไค ข้างฮั้วข้างเฮือนเนาะครับเนาะ ปลูกไว้ก็ได้กิน ได้กินได้ใช้ได้สอยครับผม บ่อึดบ่อยาก ข้างบ้านข้างเฮือนเนาะ มีแต่แนวงามๆ แนวสวยๆ นี่ก็เป็นบักพริกนะครับ พริกปี หน่วยน้อยหน่วยยาว แต่ก็บ่หลายดอกครับ บ่งาม แต่หากหน่วยเพิ่นก็ออกเรื่อยๆ ครับ นี่แหละครับ เฮาปลูกไว้ข้างบ้านข้างเฮือนเฮาก็พอได้กินได้อยากเนาะ ได้กินของคนย่างกายพุ้นละครับผม หน้าบ้านทองจันทร์มีแต่ผักครับ ผักปลอดสารทั้งหมดเลยนะครับ
เอาแล้วมันติดแบบนี้นี่
ครับ ถ่ายคลิปอยู่ครับผม ถ่ายหนัง
พี่รถตั้งใจทำไมมันติดแบบนี้นี่ ตั้งใจมัน
จักแม่ใหญ่บุ๋มมันเฮ็ดหยังดอกป้า
ตั้งใจทำไมมันติดแบบนี้นี่
นี่ดูครับ ผักตำลึงก็มีครับ บ่อึดบ่อยากนะครับเนาะ ผักตำลึงนะครับ นี่อยู่ต้นไม้ยอดงามครับผม ข้างบ้านทองจันทร์เนาะ ครับ สิพาเข้าไปเบิ่งข้างในเนาะ
อ่ะ ตั้งใจเป็นคนหวาน ก็เป็นคนทา
นี่ก็เป็นผักบัวที่เฮาปลูกใส่กะต่ามันแตกเนาะครับเนาะ เฮาก็เก็บมาใส่มาสอย ใส่กะต่า ปลูกหอมปลูกผักก็ได้กินครับผม นี่เป็นผักแค ก็ออกดอกแล้วครับ ผักแคได้กินแล้ว ข้างในเนาะครับเนาะ ออกดอกแล้ว ทางนั้นก็เป็นส้มติ้วครับผม เป็นต้นส้มติ้ว ต้นติ้ว มื้อนี้ก็บ่มีหยังหลายหรอกครับ พาเพื่อนๆ มาเบิ่งสวนผักสดปลอดสารหน้าบ้านหลังบ้านเนาะครับเนาะ ข้างบ้าน สุดท้ายนี้ก็ขอให้พระเยซูอวยพรเพื่อนๆ ทุกคน ทั่วโลกเลยครับ ให้ปลอดภัยจากโควิด-19 เด้อเพื่อนๆ เด้อ พี่น้องทั่วโลก ขอให้ปลอดภัย แต่เฮาก็ต้องมีวิธีป้องกันเจ้าของ รักษาเจ้าของนำ อย่าสิไปเที่ยว อย่าไปอยู่หม่องคนหลายๆ ครับ คนหลายๆ บ่ต้องเข้าไป เฮาต้องหยุดไว้ซะก่อน ให้เขา เฮาจั่งเข้าไป เข้าไปทีหลังเขาก็ได้ดอก บ่ต้องฟ้าวเนาะครับเนาะ ไปร้านค้า ไปซื้อของซื้อหยังคือกันนะครับ อย่าใจร้อน อย่าใจร้อนนะครับ เราต้องป้องกันตัวเองและป้องกันคนอื่นด้วย ผมก็ขอจบคลิปนี้ไว้เพียงส่ำนี้แหละครับผม พระเจ้าอวยพรด้วยครับ สวัสดีครับ